วันนี้ผมจะมารีวิวการติดฟิล์ม Hi-shield แล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาสอนวิธีการติดตั้งฟิล์มนะครับ แล้วก็รีวิวฟิล์มไปด้วยว่าติดแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะทำการติดให้ดูเลยนะครับผมอย่างแรกผมจะแกะกล่องเลยนะครับ ผมสั่งของ iPhone 12 Pro Max นะครับ สี Pacific Blue นะครับผมมานะครับ สี Pacific Blue นะครับ นี่แหละครับผม ในกล่องจะมีตรงนี้นะครับ เราแกะออกมานะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผม ตัวครอบเลนส์นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นสี Pacific Blue นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกาวนะครับ แล้วก็แกะตรงนี้ออกแล้วก็เอาไปแปะตรงเลนส์นะครับ ผมติดใน iPhone 12 Pro Max นะครับตัวสี Pacific Blue นะครับ ผมจะทำการเช็ดเลยนะครับ อย่างแรกผมจะแกะฟิล์มอันเดิมออกก่อนนะครับ ผมสั่งมาประมาณ300กว่าบาทนี่แหละครับผม ผมทำการเช็ดแกะอันเก่าออกนะครับ นี่ครับฟิล์มเก่า แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเครื่องนะครับ เช็ดเอาฝุ่นออกก่อนนะครับ บริเวณเลนส์นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ เช็ดครับ มันจะมีผ้านะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็ดเลยครับ ทำความสะอาดครับผม เอาฝุ่นเอาอะไรออกนะครับ ตรงบริเวณเลนส์นะครับ ถ้าติดแล้วมีฝุ่นมันถ่ายรูปออกมาอาจจะติดนะครับผม นะครับ เช็ดครับผม แล้วก็ดูนะครับว่ามีฝุ่นมีอะไรไหมแล้วก็เช็ดนะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับแปะตัวเอาฝุ่นออกนะครับบริเวณเลนนั้นเลย มากนะครับให้เอาแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับแบบผมนะครับ ง่ายๆครับไม่ต้องทำอะไรมากครับเอาฝุ่นออกนะครับผม พอฝุ่นออกเริ่มหมดแล้วเราก็เริ่มแปะเลยครับ นี่นะครับผมก็แกะตรงนี้ออกเลยนะครับผมบริเวณฟิล์มนะครับ นี่นะครับแกะออกนะครับ จะเป็นสีออกม่วงๆครับผมนี่เลยครับ จากนั้นก็แกะออกทีละอันเลยครับแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ แล้วก็ติดไปในบริเวณเลนนะครับ ครับผมนี่นะครับยี่ห้อนะครับ Hi-shield นะครับผมนี่เลยครับ แล้วก็จากนั้นก็เอาตัวนี้ครับติดเลยครับ แกะตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ นะครับแกะแล้วก็ติดนะครับ นี่นะครับการติด เสร็จแล้วหนึ่งอันครับ อันที่สองครับ อันที่สอง เรียบร้อยครับอันที่สามครับตรงนี้เลยครับอันที่สาม แล้วก็เอาเข้าลงครับแล้วก็ จัดการเลยครับเรียบร้อยครับผม แล้วก็มาดูด้านข้างครับว่ามันลงไหมครับ นี่ครับครอบเสร็จแล้วครับผมครอบเลนจะเป็นแบบนี้แหละครับในการครอบนะครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้บริเวณมันนูนขึ้นนะครับจากเลนเดิมนะครับแล้วมันก็จะกันเลนนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีด้านข้างนะครับ อันนี้ผมติดฟิล์มมาเฉยครับอาจจะไม่สวยนะครับผมเพราะว่าติดฟิล์มด้านข้าง นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมตามนี้เลย นี่ให้ดูใกล้ๆครับตรงเลน นี่นะครับมันจะนูนขึ้นแบบนี้เลยนะ ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งครับ ยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้อ Hi-shield เลยนะครับไปเพื่อนๆก็ไปหาสั่งซื้อในออนไลน์หรือร้านค้าทั่วไปครับอาจจะมีจำหน่ายนะครับผมสั่งมาประมาณ300แหละครับผมในการจัดซื้อนะครับ นี่นะครับ ผมมารีวิวให้นะครับผมไม่ได้อะไรด้วยกับยี่ห้อนี้เลยครับผมแต่ผมสั่งมาติดเองครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันโอเคมากครับเดี๋ยวจะทำการถ่ายให้ดูเลยครับว่ามันถ่ายแล้วมันจะติดขอบไหมครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ สมมติอันนี้คือเลนปกตินะครับ ไม่ติดขอบนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเลนแบบ 0.5 นะครับ นี่ครับถ่ายแล้วไม่ติดขอบนะครับโอเคมากเลยครับ นี่นะครับ เลนส์ธรรมดาครับ นี่นะครับผม อันนี้เลนส์แบบเลนส์วายนะครับไม่ติดขอบนะครับในการถ่าย นะครับโอเคมากเลยครับผม นี่นะครับ ตัวเลนส์ผมจะมาใส่เคสให้ดูอีกทีนะครับว่าใส่เคสแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับผมถ้าใส่กับ เคสธรรมดานะครับหรือเคส Canufy นะครับก็จะเป็นแนวนี้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมใส่เคสนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม ถ้าเราใส่เคสนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะพอดีเลยครับนูนออกมานิดนึงนะครับผมตัว กันกระแทกนะครับ ตัวเลนส์นะครับนี่นะครับผม สวัสดีครับ PreReview นะครับขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ